พระธรรม1ซามูเอล บทที่ 13 ซาอูลมีอายุได้30 ปีเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ และพระองค์ทรงปกครองอิสราเอลอยู่42 ปี ซาอูลเลือกอิสราเอล 3,000 คน ให้ 2,000 คนอยู่กับพระองค์ที่มิกมัช และในแดนเทือกเขาแห่งเบธเอล ส่วนอีก 1,000 คนอยู่กับโยนาธานที่เมืองเกเบอาในเขตเบนยามิน คนอื่นที่เหลือให้กลับบ้านไป โยนาธาน บุกโจมตีกองทหารรักษาการของฟิลิสเตียที่เมืองเกบา ชาวฟิลิสเตียได้ข่าวเรื่องนี้ แล้วซาอูลจึงสั่งให้เป่าแตรทั่วแดน และประกาศว่า ชาวฮีบรูจงฟัง ดังนั้นอิสราเอลทั้งปวงจึงได้ข่าวว่า ซาอูลโจมตีกองทหารรักษาการของฟิลิสเตีย บัดนี้ชาวฟิลิสเตียเกลียดชังชาวอิสราเอลยิ่งนัก ฉะนั้นเหล่าประชากรจึงรวมตัวกันมาสมทบกับซาอูลที่กิลกาล ชาวฟิลิสเตีย รวมตัวกันมาสู้กับอิสราเอล มีรถม้าศึก 3,000 คัน พลรถรบ 6,000 คน และมีทหารมากมายดุจเม็ดทรายที่ชายทะเล พวกเขายกมาตั้งค่ายอยู่ที่มิกมัชทางตะวันออกของเบธอาเวน เมื่อชาวอิสราเอลเห็นว่าสถานการณ์คับขันและกองทัพของตนถูกตีอย่างหนัก ก็ซ่อนตัวตามถ้ำ ตามสุมทุมพุ่มไม้ ตามซอกหิน และในหลุมในบ่อ บางคนก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนหนีไปยังดินแดนของกาดและกิเลอาด ฝ่ายซาอูลยังคงอยู่ที่กิลกาล กองทหารทั้งหมดที่อยู่ด้วยพากันขวัญหนีดีฝ่อ ซาอูลรออยู่7 วัน ตามที่ซามูเอลกำหนดไว้ แต่เมื่อซามูเอลยังไม่มาที่กิลกาล และคนของซาอูลเริ่มแตกทัพ ซาอูลจึงสั่งว่า จงนำเครื่องเผาบูชา และเครื่องสันติบูชามา แล้วซาอูลก็ถวายเครื่องเผาบูชา ทันทีที่ถวายเสร็จ ซามูเอลก็มาถึง ซาอูลจึงออกไปต้อนรับ ซามูเอลถามว่า ท่านทำอะไรลงไป ซาอูลตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นไพร่พลกระจัดกระจายไป และท่านไม่ได้มาตามเวลาที่กำหนดไว้ ฝ่ายชาวฟิลิสเตียก็มาชุมนุมกันอยู่ที่มิกมัช ข้าพเจ้าคิดว่าชาวฟิลิสเตียจะลงมาถล่มเราที่กิลกาลแล้ว เราเองก็ยังไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ฉะนั้นข้าพเจ้า จึงจำต้องถวายเครื่องเผาบูชา ซามูเอลตำหนิว่า ท่านทำตัวโง่เขลา ท่านไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน หากท่านได้ปฏิบัติตาม พระองค์คงจะสถาปนาอาณาจักรของท่านเหนืออิสราเอลตลอดไป แต่บัดนี้ อาณาจักรของท่านจะไม่ยืนยง องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเลือกคนที่พระองค์ทรงชอบพระทัยยิ่งนัก และทรงแต่งตั้งเขาให้เป็นผู้นำประชากรของพระองค์ เนื่องจากท่าน ไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วซามูเอลจึงไปจากกิลกาล สู่กิเบอาในเขตเบนยามิน เมื่อซาอูลนับจำนวนพลที่ยังอยู่พบว่า มีเหลือเพียง600คน ซาอูลกับโยนาธานราชโอรสและทหารที่อยู่ด้วยพักที่เมืองกิเบอาในเขตเบนยามิน ส่วนชาวฟิลิสเตีย ตั้งค่ายอยู่ที่มิกมัช มีโจร3กลุ่มจากค่ายฟิลิสเตีย กองหนึ่งไปยังโอฟราในแดนชูอัล อีกกองหนึ่งไปยังเบตโฮโรน ส่วนกองที่3เคลื่อนไปยังชายแดนเหนือหุบเขาเสโบอิมตรงข้ามถิ่นกันดาร ครั้งนั้น ทั่วแดนอิสราเอลไม่มีช่างตีเหล็กเลย พระชาวฟิลิสเตียกล่าวว่า เกรงว่าชาวฮีบรูจะตีดาบหรือหอกใช้ ฉะนั้นเมื่อชาวอิสราเอลจะลับผาน คราด ขวาน หรือเคียว ก็ต้องไปหาชาวฟิลิสเตีย อัตราค่าจ้างคือเงินหนัก2 ใน 3 เชเขล เป็นค่าลับผานและจอบ เงินหนัก1 ใน 3 เชเขล เป็นค่าลับคราด ขวาน และประตัก ฉะนั้นในวันสงคราม ทหารที่อยู่กับซาอูลและโยนาธาน ไม่มีหอกหรือดาบสักคนเดียว เว้นแต่ซาอูลและโยนาธานเท่านั้นที่มี ขณะเดียวกันนั้น ช่องเขาที่มิกมัช มีกองทหารของฟิลิสเตียรักษาการอยู่ พระธรรม1ซามูเอล บทที่14 วันหนึ่ง โยนาธานราชโอรสของซาอูล ตรัสกับมหาดเล็กหนุ่มผู้เชิญอาวุธว่า ให้เราข้ามไปยังกองทหารรักษาการของฟิลิสเตียข้างโน้นกันเถิด แต่โยนาธานไม่ได้ทูลราชบิดา ซาอูลตั้งค่ายอยู่ที่ชายแดนเมืองกิเบอา ใต้ต้นทับทิมที่มิโกรน ทหารทั้ง600คนอยู่กับพระองค์ด้วย ในจำนวนนี้ มีอาฮิยาผู้สวมเอโฟดอยู่ด้วย เขาเป็นบุตรของอาฮิทูบ พี่ชายของอีคาโบด อาหิทูบ เป็นบุตรของฟิเนหัส บุตรเอลีซึ่งเป็นปุโรหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ชิโล ไม่มีผู้ใดทราบว่าโยนาธานไปแล้ว โยนาธานต้องข้ามช่องเขาซึ่งอยู่ระหว่างหน้าผาโบเซส และเสเน เพื่อไปยังกองทหารรักษาการของฟิลิสเตีย หน้าผาทางด้านเหนืออยู่ตรงหน้ามิกมัช ส่วนทางใต้อยู่ตรงหน้าเกบา โยนาธานกล่าวกับมหาดเล็กหนุ่มผู้เชิญอาวุธของเขาว่า มาเถิด ให้เราไปยังกองทหารรักษาการด้านนอกของพวกที่ไม่เข้าสุนัตเหล่านั้น บางทีองค์พระผู้เป็นเจ้า อาจจะทรงกระทำการเพื่อเรา ไม่มีสิ่งใดขัดขวางไม่ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วย ไม่ว่าคนจะมากหรือน้อย ผู้เชิญอาวุธทูลว่า ขอจงทำตามที่ท่านเห็นชอบเถิด ข้าพเจ้าสนับสนุนท่านเต็มที่ โยนาธานกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นมาเถิด เราจะข้ามไปหาพวกนั้น และให้เขาเห็นเรา ถ้าเขาพูดว่าหยุดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปหาพวกเจ้า เราก็จะหยุดอยู่ไม่บุกเข้าไป แต่ถ้าเขาพูดว่า ขึ้นมาสิ เราก็จะปีนขึ้นไป เพราะนั่นจะเป็นหมายสำคัญแก่เราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของเราแล้ว ดังนั้นทั้งสองจึงแสดงตัวให้กองรักษาการฟิลิสเตียเห็น ชาวฟิลิสเตียก็ตะโกนว่า ดูแน่ พวกฮีบรูคลานออกมาจากรูที่ซ่อนตัวแล้ว พวกเขาก็ตะโกนบอกโยนาธานและผู้ติดตามว่า ขึ้นมาสิ จะสอนบทเรียนให้ โยนาธานร้องบอกผู้เชิญอาวุธว่า ปีนตามหลังเรามาเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของอิสราเอลแล้ว โยนาธานปีนขึ้นไป ผู้เชิญอาวุธปีนตามหลัง ชาวฟิลิสเตียล้มตายต่อหน้าโยนาธานและผู้เชิญอาวุธของโยนาธานฆ่าฟันตามหลังมา ในการบุกโจมตีครั้งแรกนี้ โยนาธานกับผู้เชิญอาวุธฆ่าคนตายไป20 คนในเนื้อที่ราว1 ไร่ ความหวาดผวาแผ่ไปทั่วกองทัพฟิลิสเตีย ทั้งพวกที่อยู่ในค่าย และในท้องทุ่ง ทั้งพวกที่อยู่ในกองทหารรักษาการและกองโจร และเกิดแผ่นดินไหวเป็นความหวาดผวาที่พระเจ้าส่งมา กองรักษาการของซาอูลที่กิเบอาในเขตเบนยามิน เห็นกองทัพแตกกระเจิดกระเจิง ซาอูล จึงตรัสกับทหารที่อยู่ด้วยว่า จงรวมพลและตรวจดูว่ามีใครบ้างไม่อยู่ที่นี่ และเมื่อตรวจดูพบว่าโยนาธานกับผู้เชิญอาวุธหายไป ซาอูลตรัสกับอาฮิยาว่า จงนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาที่นี่ ครั้งนั้นประชากรอิสราเอลมีหีบพันธสัญญาอยู่ด้วย ขณะที่ซาอูลกำลังตรัสกับปุโรหิต ความชุลมุนวุ่นวายในค่ายพักของฟิลิสเตีย ยิ่งดังอึกทึกขึ้นทุกที ซาอูลจึงตรัสกับปุโรหิตว่ายั้งมือไว้ก่อน แล้วซาอูลกับคนทั้งหมดก็รวมตัวกันเข้าสู้รบ พวกเขาเห็นชาวฟิลิสเตียกำลังชุลมุนวุ่นวายฆ่าฟันกันเอง คนฮีบรูซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ฝ่ายฟิลิสเตีย และไปที่ค่ายของพวกเขาก็กลับเข้ามาสมทบกับฝ่ายซาอูลและโยนาธาน เมื่อคนอิสราเอลทั้งปวงที่หลบซ่อนอยู่ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม ได้ข่าวว่าพวกฟิลิสเตียล่าถอย ก็มาร่วมรุกไล่ข้าศึกด้วย เป็นอันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยกู้อิสราเอลในวันนั้น และสงครามขยายเลยเมืองเบตอาเวนไป ในวันนั้นพลอิสราเอลต้องทุกข์ทรมานมาก เพราะซาอูลได้ให้ประชาชนสาบานว่า ขอแช่งคนที่บังอาจกินอะไรก่อนพลบค่ำวันนี้ จนกว่าเราจะได้แก้แค้นศัตรู ฉะนั้นจึงไม่มีทหารคนใดกินอาหาร กองทัพทั้งหมดเข้าไปในป่า เห็นน้ำผึ้งอยู่ตามพื้น เมื่อพวกเขาเห็นน้ำผึ้งเยิ้มก็ไม่มีใครกล้าเอามือแตะกินเพราะกลัวคำสาบาน แต่โยนาธาน ไม่ได้ยินคำสั่งของราชบิดาที่ให้ประชาชนสาบาน จึงเอาไม้ที่ถืออยู่แหย่รวงผึ้งดู และเมื่อได้ลิ้มรสน้ำผึ้งแล้ว ก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาก ทหารคนหนึ่งจึงบอกโยนาธานว่า ราชบิดาของท่านทรงให้ทหารสาบานไว้อย่างเคร่งครัดว่า ขอแช่งคนที่กินอะไรก่อนพลบค่ำวันนี้ ผู้คนจึงอ่อนระหวยระแรงกันหมด โยนาธานกล่าวว่า พ่อของเราสร้างความยุ่งยากให้ประชาชน ดูเถิดเรากระปรี้กระเปร่าขึ้นแค่ไหน เมื่อได้ชิมน้ำผึ้งเพียงนิดหน่อย จะดีสักแค่ไหนหากคนเหล่านี้ได้กินอาหารที่ยึดมาจากศัตรู พวกเขาจะไม่ฆ่าฟันชาวฟิลิสเตียได้มากยิ่งกว่านี้หรือ ในวันนั้นหลังจากที่ชาวอิสราเอลรุกไล่สังหารชาวฟิลิสเตีย ตั้งแต่มิกมาชไปจนถึงอายาโลน พวกเขาก็หมดแรง พวกเขาจึงกรูเข้าไปหาของเชลย ฆ่าแกะ วัว ลูกวัว และกินเนื้อซึ่งยังมีเลือดอยู่ มีผู้ทูลซาอูลว่า ดูเถิดคนทั้งหลายทำผิดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยกินเนื้อซึ่งยังมีเลือดอยู่ ซาอูลตรัสว่า พวกเจ้าผิดคำสาบานแล้ว จงกลิ้งหินก้อนใหญ่มาวางตรงนี้ทันที แล้วตรัสต่อไปว่า จงไปบอกทหารกองต่างๆว่า พวกเจ้าแต่ละคนจงเอาวัวและแกะมาหาเราและฆ่าที่นี่ อย่าทำบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยกินเนื้อที่ยังมีเลือดอยู่เลย ดังนั้นทุกคนจึงนำวัวของตนมาฆ่าที่นั่นในคืนนั้น ซาอูล จึงก่อแท่นบูชาขึ้นถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นครั้งแรกที่ซาอูลทำเช่นนี้ ซาอูลตรัสว่า ให้เราตามล่าชาวฟิลิสเตียตลอดคืนและปล้นพวกเขาจนรุ่งเช้า ฆ่าฟันให้หมดทุกคน ทหารทั้งหลายกราบทูลว่า โปรดทำตามที่ทรงเห็นชอบ แต่ปุโรหิตทักท้วงว่า ให้เราทูลถามพระเจ้าก่อนเถิด ฉะนั้นซาอูลจึงทูลถามพระเจ้าว่า ข้าพระองค์ควรไล่ตามชาวฟิลิสเตียหรือไม่ พระองค์จะทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของอิสราเอลหรือไม่ แต่พระเจ้าไม่ได้ตรัสตอบประการใดในวันนั้น ซาอูลจึงตรัสกับบรรดาผู้นำของกองทัพว่า มาที่นี่เถิด เราต้องหาให้ได้ว่าวันนี้มีใครทำบาปอะไรไป องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกอบกู้อิสราเอลทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด แม้ผู้ทำผิดจะเป็นโยนาธานลูกของเราเอง เขาก็จะต้องตายฉันนั้น แต่ไม่มีผู้ใดยอมกราบทูลอะไร ซาอูลจึงตรัสกับชนอิสราเอลทั้งปวงว่า โยนาธานกับเราจะยืนอยู่ตรงนี้ ส่วนพวกท่านยืนอยู่ตรงนั้น พวกเขาทูลว่า ขอทรงทำตามที่ทรงเห็นว่าดีที่สุด แล้วซาอูลจึงทูลอธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลว่า ขอโปรดประทานคำตอบที่ถูกต้อง ผลการทอดสลากปรากฏว่า โยนาธานและซาอูลเป็นผู้ผิด ส่วนประชากรพ้นผิด ซาอูลจึงตรัสว่า บัดนี้จงทอดสลากระหว่างเรากับโยนาธานบุตรของเรา และสลากตกแก่โยนาธาน ซาอูลตรัสกับโยนาธานว่า บอกมาสิว่าเจ้าทำอะไรลงไป โยนาธานจึงทูลว่า ลูกเพียงแต่ชิมน้ำผึ้งนิดเดียว แค่ติดปลายไม้เท่านั้น และบัดนี้ลูกจะต้องตายหรือ ซาอูลตรัสว่า โยนาธานเอ๋ย หากเจ้าไม่ถูกลงโทษถึงตาย ก็ขอพระเจ้าทรงจัดการกับเราอย่างสาหัส แต่ทหารทั้งหลายทูลทักท้วงว่า โยนาธานผู้ได้ทำการกอบกู้ครั้งใหญ่ในอิสราเอลนี้ ควรจะตายหรือ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด แม้แต่ผมสักเส้นบนศีรษะของเขาก็จะไม่ตกถึงพื้นฉันนั้น เพราะเขาทำศึกในวันนี้โดยพระเจ้าทรงช่วย เป็นอันว่าเหล่าประชากรได้ช่วยชีวิตโยนาธานไว้ และเขาไม่ถูกประหาร จากนั้นซาอูลจึงถอยทัพเลิกติดตามชาวฟิลิสเตีย พวกเขาก็กลับสู่บ้านเรือนของตน หลังจากที่ซาอูลได้อำนาจปกครองอิสราเอลแล้ว พระองค์ ก็ทรงสู้รบกับศัตรูรอบด้านได้แก่โมอับ อัมโมนเอโดม กษัตริย์ทั้งหลายแห่งโสบา และชาวฟิลิสเตีย ไม่ว่าจะทรงหันไปทางไหนก็ได้รับชัยชนะ พระองค์ทรงรบอย่างกล้าหาญทรงพิชิตชาวอามาเลก และกอบกู้อิสราเอลพ้นจากมือของพวกที่มาปล้น โอรสของซาอูลได้แก่ โยนาธาน อิชวี และมาคีชูวา ธิดาองค์พี่คือเมราบ องค์น้องคือมีคาว มเหสีของซาอูลคือ อาหิโนอัมธิดาของอาหิมาอัส แม่ทัพของซาอูลคืออับเนอร์บุตรของเนอร์ซึ่งเป็นลุงของซาอูล เนอร์บิดาของอับเนอร์และคิชบิดาของซาอูลเป็นบุตรของอาบีเอล ชาวอิสราเอลต้องสู้รบตบมือกับชาวฟิลิสเตียตลอดรัชกาลของซาอูล และทุกครั้งที่ซาอูลเห็นชายฉกรรจ์หรือผู้กล้าหาญก็จะเกณฑ์ให้มารับใช้พระองค์
พระธรรมลูกาบทที่10หลังจากนี้พระเยซูทรงตั้งสาวกอีก72คน ให้เขาออกไปเป็นคู่คู่ ล่วงหน้าพระองค์ไปยังทุกเมืองและทุกแห่งที่พระองค์จะเสด็จ พระองค์ตรัสกับเขาว่า งานเก็บเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อยนัก เหตุฉะนั้นจงทูลขอต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว ให้ส่งคนงานมายังทุ่งแห่งการเก็บเกี่ยวของพระองค์ ไปเถิด เราส่งท่านออกไปเหมือนลูกแกะท่ามกลางสุนัขป่า อย่าเอาถุงใส่เงินหรือย่ามหรือรองเท้าไป และไม่ต้องแวะทักทายใครระหว่างทาง เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใด ก่อนอื่นจงพูดว่า สันติสุขจงมีแก่บ้านนี้ ถ้าผู้รักสันติอยู่ที่นั่น สันติสุขของท่านก็ดำรงอยู่กับเขา ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น สันติสุขก็กลับคืนมาสู่ท่าน จงพักอยู่ที่บ้านนั้นและดื่มกินสิ่งที่เขาจัดมาให้ท่าน เพราะคนงานสมควรได้รับค่าจ้างของตน อย่าเที่ยวย้ายจากบ้านนี้ไปบ้านนั้น เมื่อท่านเข้าไปในเมืองใด และได้รับการต้อนรับ จงกินสิ่งที่เขาจัดให้ท่าน จงรักษาคนเจ็บป่วยที่นั่น และบอกพวกเขาว่า อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้พวกท่านแล้ว แต่เมื่อไปยังเมืองใดที่ไม่มีใครต้อนรับ จงไปที่กลางถนนและกล่าวว่า แม้แต่ฝุ่นของเมืองของท่านซึ่งติดอยู่ที่เท้าของเรา เรายังเช็ดออกเป็นการกล่าวโทษท่าน แต่กระนั้นจงแน่ใจในข้อนี้ คืออาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว เราบอกท่านว่า ในวันนั้น โทษของเมืองโสโดมจะเบากว่าโทษของเมืองนั้น วิบัติแก่เจ้า เมืองโคราซิน วิบัติแก่เจ้า เมืองเบธไซดา เพราะหากการอัศจรรย์ที่ทำในเมืองของเจ้าได้ทำในเมืองไทระและเมืองไซดอน พวกเขาคงนุ่งห่มผ้ากระสอบ นั่งจมกองขี้เถ้าและกลับใจใหม่นานแล้ว แต่ในวันพิพากษา โทษของเมืองไทระและเมืองไซดอนจะเบากว่าโทษของเจ้า ส่วนเจ้า เมืองคาเปอร์นาอุม เจ้าจะถูกยกขึ้นเทียมฟ้าหรือ ไม่เลย เจ้าจะต้องลงไปในเหวลึกต่างหาก ผู้ที่ฟังพวกท่านก็ฟังเรา ผู้ที่ไม่ยอมรับพวกท่านก็ไม่ยอมรับเรา ผู้ที่ไม่ยอมรับเรา ก็ไม่ยอมรับพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา สาวกทั้ง72คน กลับมาด้วยความยินดี และทูลว่า พระองค์เจ้าข้า โดยพระนามพระองค์ แม้แต่ผีก็สยบต่อพวกข้าพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าสวรรค์เหมือนฟ้าแลบ เราให้สิทธิอำนาจแก่พวกท่านที่จะเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และที่จะพิชิตฤทธิอำนาจทั้งปวงของศัตรู ไม่มีสิ่งใดจะทำอันตรายพวกท่านได้ อย่างไรก็ตาม อย่าชื่นชมยินดีที่วิญญาณต่างๆ ยอมสยบให้พวกท่าน แต่จงชื่นชมยินดีที่ชื่อของพวกท่านถูกจดไว้ในสวรรค์ ขณะนั้นพระเยซูทรงเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้จากคนฉลาดและผู้รู้ และทรงเปิดเผยแก่บรรดาเด็กเล็กๆ ข้าแต่พระบิดา เพราะพระองค์ทรงเห็นชอบเช่นนั้น พระบิดาของเราทรงมอบสิ่งทั้งปวงแก่เรา ไม่มีใครรู้ว่าพระบุตรเป็นใคร นอกจากพระบิดา และไม่มีใครรู้ว่าพระบิดาเป็นใคร นอกจากพระบุตร กับบรรดาผู้ที่พระบุตรทรงเลือกที่จะเปิดเผยพระบิดาแก่เขา จากนั้นพระองค์ทรงหันมาทางเหล่าสาวก และตรัสกับพวกเขาเป็นการส่วนพระองค์ว่า ความสุขมีแก่ดวงตาทั้งหลาย ซึ่งได้เห็นสิ่งที่พวกท่านเห็น เพราะเราบอกพวกท่านว่า ผู้เผยพระวจนะมากมาย และกษัตริย์หลายองค์ ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่พวกท่านเห็น แต่ไม่ได้เห็น และอยากได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยิน แต่ไม่ได้ยิน